ฝึกโยคะกันที่บ้านวันนี้เป็นโยคะท่าบิดตัวง่ายๆเลยนะคะเป็นซีรีส์ท่านั่งร้อนๆวันนี้มาเริ่มฝึกกันเลยนะคะ พนมมือด้านหลัง หรือจะขยับส้นเท้าออกห่างจากสะโพกได้นะคะจะได้เปิดหน้าขาเนาะ เอาท่าที่ตัวเองไหวนะแต่ของตัวอยากได้แบบ ยืดเยอะๆก็นั่งทับส้นเท้าเลย หายใจเข้า ยกแขนขึ้น ค้างไว้ค่ะยืดไหล่กันก่อนเนาะค้างไว้3 2 1คลายค่ะ ขึ้นอีกรอบหายใจเข้าว่ามือกลับลงสูง แล้วประนมมือกึ่งกลางหน้าอกหายใจออกค่ะ ประสานมือด้านหลังนะคะเดี๋ยวจะหันข้างดูประสานมือด้านหลังหายใจเข้ายกลำตัวขึ้นหายใจออกพับลำตัวพับแต่แกนกลางลำตัวนะคะ สังเกตว่าหน้าอกจะติดหน้าขาเลยถ้าวางหน้าขาได้วางแล้วส่งมือข้ามศีรษะไปค่ะ ค้างไว้ 1 2 3 4 5แล้วค่อยๆคลายค่ะแล้วก็ยกศีรษะขึ้นนะคะช้าๆนะเดี๋ยวจะหน้ามืดนะ โกงหลังช่วยก่อน แล้วประสานมือสองข้างขึ้นหาเพดานค่ะ ดันฝ่ามือขึ้นหาเพดานค่ะ ศีรษะงัดต้นแขนนะคะยืดตัวค่ะ ค้างไว้ 1 2 3 4 5คลายค่ะ ขึ้นอีกรอบค่ะหายใจเข้าประสานมือวัดขึ้นหาเพดาน ทีนี้ดึงมือไปทาง ขวานะคะให้ศีรษะดันศอกซ้ายค่ะ เดี๋ยวจะหันหน้าให้ดูก่อน เอาไว้1 2 3 4 5เหยียดแขนขึ้นค่ะเพดานทีนี้เราจะเปลี่ยนข้างนะหายใจเข้าหายใจออกดึงมือไปข้างซ้ายค่ะ ดันศอกขึ้นหาเพดานนะศอกขวาขึ้นหาเพดานศีรษะดันศอกไปด้านหลังศอกดันศีรษะไปด้านหน้าค่ะ ค้างไว้ 1 2 3 4 5ส่งแขนขึ้นหาเพดาน คลายค่ะ ทีนี้เราจะ พนมมือด้านหลังเนาะเดี๋ยวจะหัน หลังให้ดูดีกว่า ไม่ต้องหมุนไปหมุนมาเนาะจะอยากให้ดูให้เห็นค่ะ วาดมือไปด้านหลังและพนมมือส่งแขนขึ้น ให้กึ่งกลางด้านหลังเลยนะ ค้างไว้ 1 2 3 4 5คลายค่ะ โอเคต่อไปเราจะวอร์ม สะโพกกันนะคะ เอาเท้าประกบกันเอามือ ประคองไว้ที่ปลายเท้าค่ะหายใจเข้ายกลำตัวขึ้นหายใจพับลำตัวลงพับแต่แกนกลางลำตัวเราพับลงพับแต่แกนกลางลำตัวแล้วเอาเท้าจะค่อยๆแบกออกได้เองนะคะ หายใจออกห้ามโก่งหลังนะพับจากแกนกลางลงตัวลงไป ค้างไว้เอาศอกดันหน้าขาไว้ช่วยไว้ค่ะใครวางหน้าขาได้วาง วางค้างได้วาง วางไม่ได้ไม่เป็นไรค้างไว้1 2ถ้าใครมีความยืดหยุ่นดีก็วาง2มือที่พื้นค่ะ4 5ค่ะค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาโก่งหลังช่วยนะ ชันเข่าสองข้างเท้าห่างเท่ากันกับช่วงสะโพกนะคะ เอา ตะตุ่มซ้ายไว้ทางด้านขวาไว้หัวเข่าขวาค่ะเอามือประคองไว้ด้านหลังหันฝ่ามือเข้าหาลำตัวนะ แล้วทิ้งเข่า ไปทางขวาค่ะ ค้างไว้1 2 3 4 5กลับมาตรงกลางค่ะหายใจเข้าหายใจออกทิ้งไปทางซ้ายค่ะ บิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะ1 2 3 4 5กลับมาตรงกลางค่ะคลายค่ะเปลี่ยนข้างค่ะ เอาเท้าตะตุ่มขวาพาดที่หัวเข่านะคะหายใจเข้าหายใจออกทิ้งหัวเข่าซ้ายไปทางขวาค่ะแล้วบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ซ้ายไปค่ะเอาไว้1 2 3 4 5กลับมาตรงกลางค่ะหายใจเข้าหายใจออกทิ้งเข่าไปทาง ซ้ายค่ะ บิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะค้างไว้พยายามดันลำตัวตั้งขึ้นมานะไม่ทิ้งลงไปแบบนี้นะ2 3 4 5กลับมาตรงกลางค่ะ ทีนี้เราจะล้มเข่าสองข้างหายใจเข้าหายใจออกทิ้งเข่าไปทางขวาบิดลำตัวไปทางซ้ายค่ะ หายใจเข้าหายใจออกกลับมาตรงกลางค่ะทิ้งเข่าล้มไปทางซ้ายค่ะทั้งสองข้างค่ะแล้วบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาค่ะ สัก3 ถึง 5 รอบลมหายใจเข้าหายใจกลับมาตรงกลางค่ะ ทีนี้เอาขาขวาพัน ขาซ้าย หายใจเข้า หายใจออกทิ้งเข่าไปทางขวาแล้วบิดลำตัวมองข้างหัวไหล่ซ้าย1 2 3 4 5กลับมาตรงกลางค่ะหายใจเข้าหายใจออกทิ้งเข่าไปทางซ้ายแล้วบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะ หัวเข่าไม่ติดพื้นไม่เป็นไรนะเอา option ที่ตัวเองไหวนะแต่จะให้ดีอยากให้ติดพื้นนะเอา1 2 3 4 5กลับมาตรงกลางค่ะเปลี่ยนข้างค่ะเอา ขาซ้ายพัน ขาขวาหายใจเข้าหายใจออกทิ้งเข่าไปทางขวา แล้วบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ซ้ายนะคะ ค้างไว้1 2 3 4 5กลับมาตรงกลางค่ะทิ้งเข่าล้มเข่าไปทางซ้ายค่ะบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะ ค้างไว้3 2 1เอาสัก3 ถึง 5 รอบลมหายใจแล้วกลับมาตรงกลางค่ะยังค่ะ หายใจเข้าว่า1 2 3ขึ้น หายใจออกพับตัวพับแต่แกนกลางลำตัวนะ มือจับที่เท้าได้จับจับที่ข้อเท้าได้จับจับให้ถึงนะคะจับเอา option เรียก option ที่ตัวเองไหวนะ หายใจเข้ายืดตัวขึ้นหายใจออกพับตัวไปเลย หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆพยายามงอศอกเข้าหาหน้าขานะคะ ลำตัวเราจะยืดเพิ่ม ค้างไว้หนึ่ง ใครวางศอกได้วางสอง สาม สี่ ห้า คลายค่ะยกมือประสานพนมขึ้นหัดจากคลายค่ะ เอา แขนขวากอดเข่าขวาให้เท้าลอยนะ เอาแขนซ้ายแตะที่หน้าแข้งซ้ายกดลงนะคะเราจะยืดหัวเข่าขวาขึ้นหาลำตัวนะ ค้างไว้หนึ่ง สอง สาม ไปปลายเท้านะ สี่ ห้าคลายค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ ตั้งชันเข่าซ้ายขึ้นแล้วเอา ข้อศอกซ้ายกดหัวเข่าเข้าหาลำตัวค่ะ เฟกปลายเท้าขวา เอามือขวากดที่หน้าขาขวาให้ติดพื้นนะค้างไว้หนึ่ง สอง กดไปก็ได้ค่ะสาม ให้หน้าขาติดกับหน้าอกให้ได้มากที่สุดนะคะ สี่ ห้าค่ะ คลายค่ะ ทีนี้ตั้งเอาเมื่อกี้เราอยู่ข้างซ้ายเนาะ พับส้นเท้าซ้าย ไปด้านหลังนะคะให้อยู่ข้างสะโพกเลยนะ แล้วเอาตาตุ่มขวาวางที่หัวเข่าซ้ายนะคะ แล้วค่อยๆประคองปลายเท้าซ้ายปลายเท้าขวาวางที่ตาตุ่ม วางที่หน้าขาซ้ายค่ะ หายใจเข้าหายใจออกเอามือขวากดหัวเข่าขวาค่ะลงหาพื้นค่ะ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆทางนี้สักครู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าทีนี้เอามือซ้ายอ้อมประคองไว้ด้านหลังนะคะแล้วเอามือขวา จับ ที่หัวเข่าซ้ายค่ะแล้วบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ซ้ายเลยค่ะ ค้างไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลายค่ะทีนี้เปลี่ยนข้างนะ พับขาขวาเข้าหาลำตัวแล้วเอาตาตุ่มซ้ายวางที่หน้าขา วางที่หัวเข่าขวาค่ะหายใจเข้าหายใจออกเอามือซ้ายกดหัวเข่าซ้ายลงหาพื้น วางวาดมือขวาประคองไว้ด้านหลังค่ะค้างไว้หนึ่ง สองอันนี้ option แรกนะสาม สี่ ห้า ทีนี้ใครไหวไปต่อเนาะ จับปลายเท้า ซ้ายไว้ที่ให้ตาตุ่มซ้ายอยู่ที่ หน้าขาขวาให้ชิดที่สุดนะคะเท่าที่ไหวเลยนะหายใจเข้าหายใจออกเอามือซ้ายขับที่ เข่าขวาหายใจเข้าแล้วบิดลำตัวหายใจออกบิดลำตัวมองข้างหัวไหล่ ซ้ายไปค่ะให้หัวไหล่ขวาไปค่ะพยายามกดหัวเข่าซ้ายติดพื้นด้วยนะ บิดลำตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลายค่ะ เหยียดขาไปด้านหน้าค่ะหายใจเข้าว่าแขนขึ้นนะพี่ดา หยอกปัจฉิโมตานาสนะพับลำตัว มือจับตรงไหนได้จับปลายเท้าจับข้อเท้าจับหน้าขาเอา option เลือก option ตัวเองไว้หายใจเข้ายืดลำตัวขึ้นหายใจออกพับลำตัวลงพับแต่แกนกลางลำตัวนะไม่โก่งหลังในการพับนะคะใครไหวศอกติดพื้นได้ติดติดไม่ได้ไม่เป็นไรเอาไว้1 2 3 4 5จะหัน ด้านหลังให้ดูก่อน ไม่ต้องหมุนไปหมุนมาเนาะคืออยากให้ดูให้เห็นค่ะ วาดมือไปด้านหลังและพนมมือส่งแขนขึ้น ให้ติดกลางด้านหลังเลยนะ ค้างไว้1 2 3 4 5คลายค่ะ โอเคต่อไปเราจะวอร์ม สะโพกกันนะคะ เอาเท้าประกบกันเอามือ ประคองไว้ที่ปลายเท้าค่ะหายใจเข้ายกลำตัวขึ้นหายใจออกพับลำตัวลงพับแต่แกนกลางลำตัวเราพับลงพับแต่แกนกลางลำตัวแล้วฝ่าเท้าจะค่อยๆแบกออกได้เองนะคะ หายใจออกห้ามโก่งหลังนะพับแกนกลางลำตัวลงไป ค้างไว้เอาศอกดันหน้าขาไว้ช่วยนะคะใครวางน้ำหนักได้วาง วางค้างได้วาง วางไม่ได้ไม่เป็นไรค้างไว้1 2ถ้าใครมีความยืดหยุ่นดีก็วาง2ไว้ที่พื้นค่ะ4 5คลายแล้วก็ยกลำตัวกลับขึ้นมาโก่งหลังช่วยนะ ชันเข่าสองข้างเท้าหันเท่ากันกับช่วงสะโพกนะคะ เอา ตะตุ่มซ้ายไว้ทางด้านขวาไว้หัวเข่าขวาค่ะเอามือประคองไว้ด้านหลังหันเอามือเข้าหาลำตัวนะ แล้วทิ้งเข่า ไปทางขวาค่ะ เอาไว้1 2 3 4 5กลับมาตรงกลางค่ะหายใจเข้าหายใจออกทิ้งไปทางซ้ายค่ะ มีลำตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะ1 2 3 4 5กลับมาตรงกลางค่ะคลายค่ะเปลี่ยนข้างค่ะ เอาเท้าตะตุ่มขวาพาดที่หัวเข่านะคะหายใจเข้าหายใจออกทิ้งหัวเข่าซ้ายไปทางขวาค่ะแล้วบิดลำตัวของข้ามหัวไหล่ซ้ายนะคะเท้า1 2 3 4 5กลับมาตรงกลางค่ะหายใจเข้าหายใจออกทิ้งเข่าไปทาง ซ้ายค่ะ บิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะค้างไว้พยายามดันลำตัวตั้งขึ้นมานะไม่ทิ้งลงไปแบบนี้นะ2 3 4 5กลับมาตรงกลางค่ะ ทีนี้เราจะล้มเข่าสองข้างหายใจเข้าหายใจออกทิ้งเข่าไปทางขวาบิดลำตัวไปทางซ้ายค่ะ หายใจเข้าหายใจออกกลับมาตรงกลางค่ะทิ้งเข่าล้มไปทางซ้ายค่ะทั้งสองข้างค่ะแล้วบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาค่ะ 3 ถึง 5 รอบลมหายใจเข้าหายใจกลับมาตรงกลางค่ะ นั่งขัดสมาธินะคะแล้วตั้งขาขวาขึ้น เอาส้นเท้าซ้ายอ้อมมาติดกับสะโพกขวาเลยนะแบบนี้นะ แล้วเอาปลายเท้าขวาขยับเข้าหาลำตัวข้างซ้าย หรือใครจะยกสะโพกขึ้นแล้วค่อยนั่งก็ได้จะได้ง่ายขึ้นจะได้จับได้ง่ายขึ้นให้หัวเข่าอยู่ เส้นเดียวกันนะ ฝ่าเท้าจะเลยหัวเข่าครึ่งนึงนะฝ่าเท้าซ้ายใกล้ฝ่าเท้าขวา หายใจเข้าส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดานหายใจออก เอาศอกซ้ายขัดหัวเข่าขวาค่ะ เอามือขวาอ้อมประคองไว้ด้านหลังบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ซ้ายเลยค่ะให้หัวไหล่ขวาขวาไปบิดลำตัวข้ามไว้1 2 3 4 5คลายค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะยกสะโพกขึ้น แล้วทิ้งปลายเท้าขวา คว่ำ ส้นเท้าขวาลงหาพื้นแล้วยกเข่าซ้ายขึ้นค่ะ คว่ำเข่าซ้ายค่ะหัวเข่า ขวาค่ะแล้วสังเกตว่าปลายเท้าจะอยู่ครึ่งหนึ่งของหัวเข่าขวานะคะ เดี๋ยวจะหันข้างให้ดู นะ มือซ้ายประคองไว้ด้านหลังค่ะหายใจเข้ายกแขนขวาขึ้นมาได้หายใจออกบิดลำตัวเอาศอก ขัดหัวเข่าขวา ให้หัวเข่าซ้ายขัดออกไปใครอยากได้ความยืดหยุ่นมากก็ดันให้ รักแร้ขวาติดกับหัวเข่าขวาให้มากที่สุดนะแล้วบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ซ้ายค่ะมาไว้1 2ให้สะโพกขาหนีบไหล่สะบักไม่ทำงานนะคะ3 4 5คลายค่ะ เหยียดแขนเหยียดขาเหยียดแขนเหยียดขาไปด้านหน้า เหยียดขาลงลงลง ทีนี้เอาขาขวาพัน ขาซ้าย หายใจเข้า หายใจออกทิ้งเข่าไปทางขวาแล้วบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ซ้ายค่ะ 1 2 3 4 5กลับมาตรงกลางค่ะหายใจเข้าหายใจออกทิ้งเข่าไปทางซ้ายแล้วบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะ หัวเข่าไม่ติดพื้นไม่เป็นไรนะเอา option ที่ตัวเองไหวนะแต่จะให้ดีอยากให้ติดพื้นนะเอา1 2 3 4 5กลับมาตรงกลางค่ะเปลี่ยนข้างค่ะเอา ขาซ้ายพัน ขาขวาหายใจเข้าหายใจออกทิ้งเข่าไปทางขวา แล้วบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ซ้ายนะคะ ค้างไว้ 1 2 3 4 5กลับมาตรงกลางค่ะทิ้งเข่าล้มเข่าไปทางซ้ายค่ะบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะ ค้างไว้3 2 1เอาสัก3-5 รอบลมหายใจแล้วกลับมาตรงกลางค่ะ นั่งลงขัดสมาธิค่ะ จึงเข้ายกมือประสานขึ้นมาเพดานประสานมือขึ้นมาเพดานหายใจเข้าหายใจออกเอาศอก มือต้องหากันแล้วประนมมือถึงกลางหน้าอกค่ะ ทีนี้เหยียดขาไปด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าวางมือประสานขึ้นค่ะหายใจออกพับตัวพับแต่แกนกลางลำตัวนะ มือจับที่เท้าได้จับจับที่ข้อเท้าได้จับจับได้ถึงนะคะจับเอา option เลือก option ที่ตัวเองไหวนะ หายใจเข้ายืดตัวขึ้นหายใจออกพับตัว หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆพยายามงอศอกเข้าหาหน้าขานะคะ ลำตัวเราจะยืดเพิ่ม เอาไว้หนึ่ง ใครวางศอกได้วางสอง สาม สี่ ห้า คลายค่ะยกมือประนมขึ้นค่ะคลายค่ะ ตั้งชันเข่าขวาขึ้นค่ะ เอา แขนขวากอดเข่าขวาให้เท้าลอยค่ะ เอาแขนซ้ายแตะที่หน้าแข้งซ้ายกดลงนะคะเราจะยืดหัวเข่าขวาขึ้นหาลำตัวนะ หนึ่ง สอง สาม เตะปลายเท้านะสี่ ห้าคลายค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ ตั้งชันเข่าซ้ายขึ้นแล้วเอา ข้อศอกซ้ายกอดหัวเข่าเข้าหาลำตัวค่ะ เตะปลายเท้าขวา เอามือขวากดที่หน้าขาขวาให้ติดพื้นนะค้างไว้หนึ่ง สอง กดไปเลยค่ะสาม ให้หน้าขาติดกับหน้าอกให้ได้มากที่สุดนะคะ สี่ ห้าค่ะ ข้างซ้ายเนาะ พับส้นเท้าซ้าย ไปด้านหลังนะคะให้อยู่ข้างสะโพกเลยนะ แล้วเอาตาตุ่มขวาวางที่หัวเข่าซ้ายนะคะ แล้วค่อยๆประคองปลายเท้าซ้ายให้ปลายเท้าขวาวางที่ตาตุ่มวางที่หน้าขาซ้ายค่ะ หายใจเข้าหายใจออกเอามือขวากดหัวเข่าขวาค่ะลงหาพื้นค่ะ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆทำไปสักครู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าทีนี้เอามือซ้ายอ้อมประคองไว้ด้านหลังนะคะแล้วเอามือขวา จับ ที่หัวเข่าซ้ายค่ะแล้วบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ซ้ายไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคลายค่ะทีนี้เปลี่ยนข้างนะ พับขาขวาเข้าหาลำตัวแล้วเอาตาตุ่มซ้ายวางที่หน้าขาไอ้วางที่หัวเข่าขวาค่ะหายใจเข้าหายใจออกเอามือซ้ายกดหัวเข่าซ้ายลงหาพื้น วางวาดมือขวาประคองไว้ด้านหลังค่ะค้างไว้หนึ่ง สองอันนี้ option แรกนะสาม สี่ ห้า ทีนี้ใครไหวไปต่อเนาะ จับปลายเท้าซ้ายไว้ที่ให้ตาตุ่มซ้ายอยู่ที่ หน้าขาขวาให้ชิดที่สุดนะคะเท่าที่ไหวเลยนะหายใจเข้าหายใจออกเอามือซ้ายขับที่ เข่าขวาหายใจเข้าแล้วปิดลำตัวหายใจออกบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ ซ้ายไปค่ะให้หัวไหล่ขวาไปค่ะพยายามกดหัวเข่าซ้ายติดพื้นด้วยนะ บิดลำตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลายค่ะ เหยียดขาไปด้านหน้าค่ะหายใจเข้าว่าแขนขึ้นนะพี่บอกมือหยอกไปพนตานาสนะพับลำตัว มือจับตรงไหนได้จับปลายเท้าจับข้อเท้าจับหน้าขาเอา option เลือก option ตัวเองไว้หายใจเข้ายืดลำตัวขึ้นหายใจออกพับลำตัวลงพับกับแกนกลางลำตัวนะไม่โก่งหลังในการพับนะคะใครไหวศอกติดพื้นได้ติดติดไม่ได้ไม่เป็นไรค้างไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทีนี้ เอาฝ่าเท้าขวาวางที่หน้าขาซ้ายค่ะ หายใจเข้าประนมมือขึ้นค่ะแบบหายใจภาพลำตัว จับปลายเท้าค่ะ หายใจเข้าหายใจภาพลำตัวลง1 2 3 4 5คลายยกลำตัวขึ้น เอามือด้านซ้ายมาจับขอบเท้า ขวาค่ะ แล้วอ้อมมือ เอามือขวาจับที่หน้าเท้าซ้ายแล้วอ้อมมือซ้ายส่งไปด้านหลังค่ะ แล้วอ้อมมาจับที่หน้าขาขวาค่ะ เช็คเข้าหายใจพับลำตัวลง ค้างไว้1 2 3 4 5ยกลำตัวขึ้นจากคลายค่ะ มีขาขวาฝ่ายเปลี่ยนข้างค่ะเอาฝ่าเท้าซ้ายวางที่หน้าขาขวาค่ะ เปิดปลายเท้าไว้หายใจเข้าประสานมือประนมสูงหายใจพับตัวพับจากแกนกลางลำตัวเนาะประสานมือไว้ที่ปลายเท้า หรือใครจับไม่ได้จับที่หน้าขาหายใจเข้ายกลำตัวขึ้นหายใจพับลำตัวลง ขาที่อยู่หน้าขาขวาช่วยให้ขาซ้ายได้ยืดเหยียดเพิ่มนะคะเปิดปลายเท้าด้วยนะเปิดปลายเท้าสองข้างข้างละ3 2 1ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ทีนี้เอามือซ้ายจับที่ปลายเท้าหน้าเท้าขวาค่ะแล้วส่งแขนขวาอ้อมไป จับที่หน้าขาซ้ายแล้วบิดลำตัว ค้างไว้บิดลำตัวมองข้างหัวไหล่ขวา ไว้1 2 3 4 5นี้ปรับมือจับที่หน้าเท้าขวาแล้วพับลำตัวลง เอาไว้1 2 3 4 5คลายค่ะยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะเหยียดขาสองข้างไปด้านหน้าขยับค่ะ หายใจเข้าว่าลงไป ไม่อยากไปจึงทางสิพับลำตัวลงมือจับปลายเท้า ตัวขึ้นหายใจเข้าหายใจพับลำตัวลง แกนกลางลำตัวนะไม่โก่งหลังขี้โกงโก่งหลังช่วยนะหนึ่งเข้า1 2 3 4 5ยกลำตัวกลับมา ลำสูงแล้วคลายค่ะ ทีนี้เอาเท้าขวาวางไว้ที่ศอกซ้ายแล้วเอาศอกขวาอ้อมไปไว้ที่หัวเข่าขวาค่ะหายใจเข้าหายใจออกดึงหน้าขาเข้าหาลำตัวค่ะตั้งไว้1 2 3เปกไปเท้าซ้ายแล้วนะ4 5แล้วบิดซ้ายบิดขวาเปิดสะโพกเนาะ1 2 3ยกซ้ายยกขวา4 5คลายขาวางขาขวาลงแล้วก็ขาซ้ายแทนเนาะเอาขาซ้าย ไว้ที่ศอกขวาอ้อมศอกซ้าย ไว้ที่หัวเข่าซ้ายแล้วประสานมือก่อนหน้าขาซ้ายเลยค่ะเตะปลายเท้าขวาด้วยค่ะเตะเข้ายืดลำตัวขึ้นแล้วค่อยๆกด หน้าขาซ้ายติดกันกับหน้าอกเลยนะหายใจเข้าเอาไว้1 2 3 4 5แล้วเอียงซ้ายยกซ้ายยกขวา เอาไว้1 2 3 4 5คลายค่ะ เข่าที่ยกขึ้นลงค่ะ ทีนี้นั่งลงทับส้นเท้าขยับไปที่หัวเสื่อนะเราจะทำท่าทับส้นเท้านะหายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออกบิดลำตัวมองบิดลำตัวไปทางขวาค่ะเอามือซ้ายขัดหัวเข่าขวาเอามือขวาประคองด้านหลัง บิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะ 1 2 3เอาแค่ตึงๆนะไม่เอารู้สึกเจ็บนะคะ4 5ไปค่ะตามตรงกลางส่งแขนพนมสูงค่ะ หายใจออกบิดลำตัวเอาแขนขวาขัดหัวเข่าซ้ายส่งมือซ้ายประคองไว้ด้านหลังแล้วบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ซ้ายไปค่ะ เวลาบิดนะคะเขย่าท้องบิดช่วยนะคะเวลาบิดเอวอกแล้วก็ศีรษะเป็นลำดับสุดท้ายนะคะเราจะได้รู้สึกตึงบริเวณลำคอไปด้วยเนาะเป็นท่าบิดง่ายๆนะคะช่วยกล้ามเนื้อแผ่นหลังของเราได้คลายออกเนาะเพิ่มการเคลื่อนไหวของร่างกายนะคะท่าง่ายๆอย่าห้ามมองข้ามกันนะฝึกดีๆช่วยได้เยอะเลยหายใจเข้าหายใจออก ไปตรงกลางค่ะเดี๋ยวหัวเสือเดี๋ยวจะหลุดเฟรมนะคะหายใจเข้า ขึ้นเนาะ ยืนไม่หัวเข่าหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆดันสะโพกไปด้านหน้าเอามือประคองไว้ด้านหลัง หายใจเข้าหายใจออกดันสะโพกไปด้านหน้าเอาไว้1 2 3 4 5กลับมาตรงกลาง หายใจเข้าหายใจออกดันสะโพกไปด้านหน้าแล้วเราจะค่อยๆเอามือจับที่ส้นเท้านะคะทีละข้างนะคะ หายใจเข้าหายใจออกดันสะโพกไปด้านหน้าอ้อมมือขวาจับที่ส้นเท้า อ้อมมือ เอามือซ้ายจับที่ส้นเท้าซ้ายหายใจเข้า ดันสะโพกไปด้านหน้าดันอกไปด้านหน้าหายใจออกทิ้งศีรษะลงค่ะใครทิ้งศีรษะไม่ได้เก็บอานที่อกได้นะคะใครมีปัญหาท้องเนาะค้างไว้1 2 3 4 5แล้วส่งแขนซ้ายไปด้านหน้าส่งแขนขวาตามไปค่ะ นั่งลงทับส้นเท้าเหยียดแขนไปด้านหน้าค่ะขออนุญาตขยับสะโพกนะเพราะว่าเดี๋ยวจะหลุดเฟรมจริงๆนั่งลงแล้วเหยียดแขนไปด้านหน้าสู่ท่าชายโค้งได้เลย แล้วกลับไปวางค่ะค้างไว้1 2 3 4 5ค่อยๆยกตัวประคองตัวกลับขึ้นมาค่ะ นั่งลงทับส้นเท้าเนาะเราจะคลายด้วยสุปวีราสนะนะคะคือนั่งทับส้นเท้าแล้วค่อยๆทิ้งตัวลงหาพื้น วางมือ วางข้างลำตัวค้างไว้ 3 2 1หรือใครที่ลำตัวโก่งมากๆนะตรงนี้ลอดขาได้เยอะเนี่ยเอารถเอาหมอนมาวางได้นะพยายามกด ลำตัวลงหาพื้นใกล้พื้นให้ได้มากที่สุดนะคะส้นเท้ายังอยู่ที่สะโพกนะเอามือกดที่หน้าขาช่วยได้นะคะหรือถ้าอยากได้ความสบายเพิ่มกับวางแขนข้างลำตัวได้ค้างไว้3 2 1ค่อยๆตะแคงตัวยกตัวกลับขึ้นมา เป็นยังไงกันบ้างคะหวังว่าโยคะบำบัดในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนแล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ